เนี่ยคืบหนึ่ง
โอ้โหหมายความว่ามันออกมาเป็นคืบเลย
ไม่
นี่เขาส่งคอลวง
เมื่อก่อนผมจะทำประมาณคืบเดียวเองก็เผลอก็ไม่ถึงคืบ
เนอะ อ่าอ่าอ่า
เนี่ยได้รู้ลวง
แต่นี่ยาวมันสุดคอลวงไงนะ
นั่นน่ะสุดแล้วเนี่ย
อ่าสุดคอลวงเลยอ่ะมันเดกมาแล้วอ่ะ
เนี่ยแล้วเม เมล็ดมันเยอะมาก
โอ้โหดูที่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> ดูรวงนี้สิโอ้โหกำลังลกก้มแล้วเนี่ย
เนี่ย
หนักด้วยนะ
ยังไม่ได้เป็นเม็ดน้ำนมเลยครับเนี่ย
แล้วเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้เนาะเนี่ยโอ้โหใหญ่เลยนะ โอ้โห ลงทูบทำ
ไอ้ไอ้ไอ้กรงนี้มันออกที่หลังครับทางนู้นมันออกก่อนนู้นนั่นนั่นน่ะ
นะ เลอ โอ้ทางโน้นออกเยอะอยู่
เนี่ยนะทางนู้นน่ะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ออกอืมเยอะ
อันนี้เพิ่งจะเริ่มออก
อ่าอ่าอ่า
อีก
แต่
วันนี้วันที่เก้านี่ป่ะ
ครับ
สิบสิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดอะแปดสิบวันพอดีเลย
ครับ อ๋อ
วันที่สิบเอ็ด
แล้วเมื่อก่อนลุงทูบเนี่ยทำนาเนี่ยนะครับอ่ารวงข้าวขนาดนี้ไหม
ไม่
ไม่เคย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
เล็กกว่านี้
เลิกกันนี่โดยเฉลี่ยกี่
ก็หอห้าเจ็ดผมเคยทำมานะ
อ่า
พอถึงฤดูหนาวว่า
อ่า
ใบมันจะเปลี่ยนสี
อืม
พอลมกระโชกอ่ะใบมันจะออกเป็นแบบ
เหลืองเหลือง
เหลืองๆแบบเชื้อราก็ไม่ใช่
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันเป็นแบบเอ่อลม
กระทบหนาวว่างั้นเถอะ
อ่ากระทบหนาวแล้วลมพัดมามันก็เป็นไง
อ่าอ่า อ่า
แต่อันนี้มันไม่มี
เออ
ตลอดไปยันนู้นมันไม่มีแต่อันนู้นข้าวมันน้ำท่วม
อ่า
มันเพิ่งจะฟื้น
โอ้โหครับ ดีมากเลยเนาะอันนี้คือเขาเรียกว่า อ่ารวงยาวมาก
ยาวยาว
สำคัญเลยนะนี่นะ
ครับ วันนั้นผมไปวัด
ตั้งแต่ทำมา
ไว้วัดอีกกงนู้นนะที่เขาเกี่ยวกงนู้นนั่นน่ะ
อ่าตั้งแต่ทำมานี่ ยังไม่เคยเห็นได้ขนาดนี้เลย
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยเห็นขนาดนี้
อืม
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โห
ห้าเจ็ดที่จริงมันจะสั้นกว่านี้
เนอะรวงจะสั้น
สั้นกว่านี้ถ้าเคมีนะ
โอ้ครับ
เคมีกับยาฆ่าแมลงอ่ะ
อ่าอ่า
มันจะสั้นอย่างนี้
เหรอ ปกติเนี่ยเราเคยนับเม็ดไหมมันได้กี่เม็ด
เคย
เนอะ
อันนี้ผม ไปนับทางนู้นนะข้างนา
อ่า
สองร้อยยี่สิบเอ็ดเมตร
โว้แล้วปกติเคยทำนับได้เท่าไหร่
ไม่เกินร้อยหกสิบ
เคม ร้อยหกสิบนี่ทำเคมี
ครับ
อ่าพอใส่
เต็มที่แล้ว
อ่าใส่เลสลาวานี่ได้สองร้อย
ยี่สิบเอ็ดเมตร
ยี่สิบเอ็ดเม็ดโอ้โห
ขนาดนับคร่าวๆนะไม่เอาจริงนะนับคร่าวๆ
เหรอ อ่าอ่า โอ้โหแสดงว่าได้ข้าวมาอีกเยอะเลย
ครับ
อ่าได้เม็ดมาอีกเยอะเลย
แล้วเมื่องวดที่แล้วลุงเขียวก็มาถ่าย
ใช่
กะงวดนี้
โอ้โหต่างกันเยอะมาก
ไอ้ มันต่างแปดห้ากับ
ต่างเยอะมากใช่
แปดห้ากับห้าเจ็ด
เนี่ยมันหนาปึ๊ดเลยโห
แต่
อย่างงามใบตั้งนะครับนี่เขียวใบตั้งครับพี่น้อง
แต่ แต่มันตะแงห่าง
อ่าอ่า
มันไม่เหมือนแปดห้า
โอ้โหนะครับ อันนี้คือห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
อ่า น้ำหนักดีด้วยนะครับพี่น้องตอนนี้
ครับ อันนี้ลูกเนี่ยอันนี้ลูก
อ่า
เนี่ยนี่ลูก
อ่ากอมแตกกอ
อันนี้ต้นลูก อันนี้ต้นแม่
อ่าต้นแม่รวงใหญ่นะฮะต้นลูกกำลังออกด้วย
ครับ
เดี๋ยวถ้าออกรวงเต็มที่เนาะอีกประมาณสัก
ครับ
สิบวัน น่าจะออกหมด
ไม่ถึงสิบหรอก
เหรอ
นี่ก็ ไม่เกินห้าวันแล้ว
อ่าอ่าก็ออกพึบแล้ว
ก็ออกหมดแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวห้าวันเรามาถ่ายทำอีกทีครับพี่น้องครับโอ้ขอบคุณลุงทูบมากครับนี่ครับนาลุงทูบครับ ขอขอ ห้าเจ็ดนาลุงทูบนะครับ นี่โอ้โหรวงข้าว ออกรวงสวยงามครับเราสังเกตดูนะครับว่า ข้าวสมบูรณ์เนี่ย ใบนะครับใบธงเนี่ยเขาจะมี ลักษณะที่ไม่มีรอยนะครับเขาเรียกว่าความสมบูรณ์ ไม่มีใบไหม้นะครับไม่มีใบด่างนะครับ แล้วก็มีคมครับคมครับเนี่ยเวลาเราจับนะครับมันจะซ้อน มันจะกัดเลยครับเพราะว่า เขาเรียกว่าหนามนะครับเป็นธรรมชาติ ในการป้องกันแมลงของเขาโดยธรรมชาตินะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมานี่ครับพี่น้อง สวยงามมากครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ